ถุงเงินตัวเล็กครับพ่อ <laughs> ลูกคิดว่าลูกตัวเล็กเหรอน่ะ ฮะ ติดกระดองไหม ถุงเงิน โอ้ยหนอ เอา ตุนค่ะ โอ้ยพงศกรเธอดูลูกเธอสิ หวงของ เอามันเอา หวงของหวงของ เอา ตูนช่วยถุงเงินหน่อย โอ้ย อาชีพใหม่ <laughs> อาชีพใหม่เหรอลูก กลัวเก้าอี้หายเหรอ อ้าวฉี่ราดอีก กลัวเก้าอี้หายเหรอลูก จะแบกเก้าอี้แม่ไปไหนน่ะ เก้าอี้ทำสวน ไปไหน โอ้ย มาแม่ออกให้มา โอ้ยนอ คือดื้อแถววะ ติดเนี่ยไม่ยอมออก โอ้